สวัสดีครับ ผมวัชระมณีศรี เจ้าของและผู้ก่อตั้งเว็บไซต์ อี ไรเตอร์ ดอท คอม อาชีพนายหน้าก็คือทำหน้าที่ หาคนซื้อนะครับมาเจอกับคนขายนะครับเป็นตัวกลางเชื่อมระหว่างคนซื้อกับคนขาย เมื่อเกิดการซื้อขายเกิดขึ้นนะครับ นายหน้าก็จะได้รับค่าตอบแทนเป็นค่าคอมมิชชั่นนะครับอย่างเช่น นายหน้าขายที่ดิน นายหน้าขายบ้านนายหน้าขายคอนโด นายหน้าขายประกันชีวิตประกันอุบัติเหตุ หรือว่า นายหน้าขายสินค้าอื่นๆ นายหน้าออนไลน์เนี่ยก็ คล้ายกันครับจุดประสงค์ก็คือคล้ายๆกันก็คือทำหน้าที่คล้ายกับนายหน้าทั่วๆไปเลยก็คือหาคนซื้อมาเจอคนขาย เพียงแต่ว่านายหน้าออนไลน์คือทำหน้าที่ หาคนซื้อที่อยู่บนออนไลน์นะครับมาเจอกับคนขายที่อยู่บนออนไลน์ นะครับคือตอนแรกต้องไปสมัครกับกับเว็บไซต์ที่เปิดรับนายหน้าก่อน หลังจากนั้นเนี่ยก็หาคนเนี่ยที่อยู่บนออนไลน์นะฮะมาคลิกผ่านลิงก์ที่เป็นลิงก์ของเราให้มากแล้วไปที่ร้านค้าเมื่อเกิดการซื้อขาย เกิดขึ้นเนี่ย ก็เราก็จะได้รับค่าคอมนะครับหมายถึงว่าไม่มีการคืนของในระยะเวลาที่กำหนดนะครับหมายถึงลูกค้าจ่ายเงินมาเรียบร้อยเราก็จะได้รับค่าคอม ในในในคอร์สนี้เราก็จะ มาสอนวิธีการเลือก เลือกสินค้าว่าเอ้ยเราเป็นคนแบบไหนนะครับแล้วจะเลือกสินค้าแบบไหนเลือกตามความชอบเลือกตามสินค้าขายดีตามเทรนด์หรือว่า เลือกสินค้าแบบไหนเนี่ยจะมีโอกาสนะครับมีโอกาสที่จะ ขายได้ขายได้ดีแล้วก็ได้รับค่าคอมมิชชั่น มากๆนั่นเองครับ ใจความหลักของเราคือเราต้องการที่จะ ให้คุณเนี่ยสามารถที่จะสร้างคอนเทนต์ได้ซึ่ง วิธีการสร้างคอนเทนต์เมื่อเลือกสินค้ามาได้แล้วเนี่ยสร้างคอนเทนต์เราจะสร้างยังไงนะในคอร์สนี้ก็จะมีวิธีการสอนนะครับเมื่อมีคอนเทนต์แล้วเนี่ยเมื่อสร้างคอนเทนต์เสร็จแล้วใส่ลิงก์ลงไปเสร็จแล้วเนี่ยเราจะต้องทำการโปรโมทเว็บไซต์นะครับดังนั้นมันมีวิธีการโปรโมทอยู่สองวิธีนั่นก็คือโปรโมทโดยใช้ advertising นะครับและใช้ content marketing นะ advertising เนี่ยสำหรับ สำหรับ คอร์สเนี่ยก็จะมีสอนแนะนำด้วยว่า เราจะลงโฆษณาอย่างไรเพื่อเพื่อให้ มีคนคลิกลิงก์และไปซื้อและ มีกำไรที่คุ้มทุนนะครับส่วนเรื่อง Content Marketing เนี่ยเราจะเน้น ไปในหลักของ Content Review นะครับ ในคอร์สนี้ก็จะสอนวิธีการ เขียน Content Review หลักคิดนะครับหลักคิดในการสร้างคอนเทนต์จะสร้างคอนเทนต์อย่างไรและวิธีเขียน Content Review เนี่ยมีหลักวิชาการเนี่ยการเขียนคอนเทนต์เนี่ยเขียนอย่างไรเพื่อให้คนที่เข้ามาเว็บไซต์ของเราเนี่ยเกิดการคลิกลิงก์ของเรานะครับแล้วเข้าไปที่ร้านค้าและเกิดการซื้อนะครับเกิดการซื้อสินค้านะครับ หลักๆแล้วเนี่ยนายหน้าออนไลน์นะสามารถทำทำได้ทุกคน แต่ว่ากลุ่มหลักๆที่น่าจะเหมาะสมที่สุดก็คือกลุ่มที่เป็นฟรีแลนซ์นะฮะ บล็อกเกอร์บล็อกเกอร์ที่เขียนคอนเทนต์เขียนรีวิวสินค้าต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะ สร้างรายได้จากอาชีพนายหน้าออนไลน์ได้นะครับแล้วก็ คนทำงานประจำนะครับที่ไม่ค่อยมีเวลาก็สามารถที่จะไปนำเวลาว่างนะครับวันตอนเย็นหรือว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยมา มาทำงานที่ที่เป็นอาชีพนายหน้าออนไลน์สามารถที่จะสร้างรายได้เสริมนะครับและสามารถที่จะพัฒนาเนี่ย ให้กลายเป็นอาชีพหลักได้ในอนาคตครับ
ผมก็ได้มีโอกาสเป็น guest speaker นะครับ ซึ่งก็จะไปแชร์ความรู้นะครับ แล้วก็บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับวิธีการนะครับนำเว็บไซต์หรือว่าบล็อกของคุณเนี่ยให้เป็นที่รู้จักนะครับผมกล่าวคือว่าคุณมีสินค้าและบริการแล้วที่จะนำมาขายนะครับ มีเนื้อหามีบทความบนเว็บไซต์แล้วทำยังไงนะครับที่จะทำให้เว็บไซต์และเนื้อหาของคุณนั้นถูกรับรู้หรือว่าการเกิด awareness นั่นเอง เพื่อให้คนนั้นได้เข้ามาที่เว็บไซต์ของคุณมาอ่าน แล้วก็สุดท้ายคือตัดสินใจที่จะสั่งซื้อสินค้าของคุณนะครับ ก็เจอกันครับ ขอบคุณครับ
สำหรับในคอร์สสัมมนานะครับนายหน้าออนไลน์นะครับ ก็ผมก็จะเป็น guest speaker นะครับในการที่จะเล่าเรื่องราวต่างๆนะครับ เกี่ยวกับกรณีศึกษานะครับในการที่จะ ทำอาชีพนายหน้าออนไลน์นะครับ ให้มันประสานลงตัวกับอาชีพนายหน้าออฟไลน์นั่นเองนะครับ ได้มาแชร์ case study ต่างๆ ได้มาแชร์กรณีศึกษาต่างๆ กันครับว่าอาชีพนายหน้าออนไลน์กับโลกออนไลน์ปัจจุบันนี้เป็นอย่างไรบ้างติดตามกันครับ